แม่ฮ่องสอนฝนตกหนัก น้ำป่าไหลทะลัก ต้นไม้หักโค่น รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ เมื่อเย็นวันที่ 7 กรกฎาคม 2562 ที่ผ่านมา ได้เกิดฝนตกหนัก จนเกิดดินสไลด์ทับเส้นทาง ระหว่างบ้านแม่สามแหลบ หมู่ 1 และบ้านกอมูเดอ หมู่ 9 ตำบลแม่สามแหลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากนี้สะพานข้ามห้วยแม่สามแหลบ ถูกน้ำป่าในลำห้วยแม่สามแหลบไหลทะลักกัดเซาะ จนคอสะพานชำรุด รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ เบื้องต้นได้ประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแหลบ กรมทางหลวง และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 พร้อมกำลังพลเข้าดำเนินการช่วยเหลือเพื่อเปิดเส้นทางให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทาง ส่วนในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดเหตุต้นไม้หักโค่น ปิดทับเส้นทาง รถติดยาวทั้งขาเข้าและขาออกจากอำเภอแม่สะเรียง นานกว่า 2 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง จุดตรวจด่านตรวจหน้าถ้ำได้ออกอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยทางเจ้าหน้าที่หมวดการทางแม่สะเรียง ตำรวจทางหลวงแม่สะเรียง ได้ช่วยกันตัดท่อนต้นไม้ที่ล้มขวางถนนออก เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สะเรียง ได้จัดรถยก และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ได้ตัดกระแสไฟทั้งหัวท้ายของระบบก่อน เพื่อความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน จนสามารถเปิดเส้นทางให้รถสัญจรไปมาได้ตามปกติ ล่าสุดหลายพื้นที่มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนสไลด์หากยังมีฝนตกต่อเนื่อง ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmai News รายงาน